สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมซน CEO ของรถบ้านสุวิทย์ครับผมมาวันนี้เรามาในช่องทาง YouTube เลย และบอกให้ว่าวันนี้ผมจะมารีวิว หรือว่าแนะนำรถคันหนึ่งที่เป็นกระบะเกียร์ออโต้เลขไมล์ต่ำๆแค่เริ่มต้นแค่ 40,000 กิโลแถมพี่ได้ปี 19 ตัวท็อปสุดไปคันนี้ครับผม Ford Ranger เครื่อง 2.2 XLT แต่งให้จัดเต็มครับผม ตั้งแต่กระจังหน้าโลโก้ลาย Ford เลย ฝาโปรง Rhino Shield ติดตั้งให้ ตัวรถเป็นตัวรถสีฟ้าเดิมโรงงานแล้วผมไม่มีกลับสีแต่อย่างใด มาพร้อมซุ้มล้อ 4 ล้อ4วงไม่พอแม็กตะลุยยางฟอร์จูนติดตั้งให้แล้วโคตรของโคตรเฟี้ยวพี่คันนี้ สีน้ำเงินนี่เป็นสีน้ำเงินแท้โรงงานนะ บอกเลยว่าเฟี้ยวงามๆมากใครที่มองหากระบะเนี่ยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะได้สี limited พิเศษไปด้วย แล้วภายในนี่เหนือครับผม ภายในคันนี้ครับบอกเลยว่าออปชั่นฟอร์ดนี่คือจัดเต็มมากๆ ดีกว่าพวกอีซูโตต้าเยอะเลย เพราะว่ามันจะมีพวงมาลัย multi มาให้ 2 ข้าง หน้าจอวิธรรมดาเกียร์ออโต้ให้ มีระบบ eco car ทุกอย่างมีให้หมดครับผมนี่ทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดเลยโคตรสวยครับพี่คันนี้เลขไมล์เริ่มต้นแค่ 40,000เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นแล้วนี่ลองดูใหม่อ่ะนี่ 40,000 กิโลเท่านั้นโอ้โหน้อยมากๆพี่คันนี้เหมือนว่าไม่ได้ใช้งานเลยรถมือเดียวด้วย คันบันไดข้างขึ้นให้ทุกอย่างมีหมดนะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้เนี่ยราคาถูกแล้ววันนี้ผมว่าแนะนำคันนี้เลย เริ่มต้นแค่ 419,000 บาทเองแม็กไลเนอร์ครับแทบไม่ผ่านการใช้งานมาเลย ไม่ผ่านไม่พอวันนี้เอาไปผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทต่อสัญญาครับผมเอาพี่ลองดูลายแม็กก่อนลายแม็กที่ผมไม่รู้ว่าแม็กอะไรนะเป็นแม็กตะลุยแบบว่าเอาไว้ขับเคลื่อนไปตะลุยเขาลงน้ำอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย เครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยรับรองเขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าดีที่สุด เพราะว่ามันเอาไว้ตะลุยตะลุยคือแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆ แล้วมาดูเครื่องยนต์ภายในกันดีกว่า นี่แบบว่าเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างหล่ออย่างนี้ครับผมนี่โอ้โหเปิดออโต้ด้วยใช้แรงมือนิดนึง เครื่องยนต์นี่คือแบบใหม่สะอาดมากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเปลี่ยนแบตให้ด้วยโอ้โหคันนี้ใครที่มองหารถกระบะนะ บอกเลยนะว่ามีคันเดียวในเต็นท์ได้สีนี้ได้ชุดแต่งขนาดใหญ่อย่างนี้ เอาไปใช้งานได้เลย สนใจผมมาได้ที่ 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกดี เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนไม่พอ จองวันนี้ส่วนเพิ่มอีก 10,000 บาทครับผมแถมวันละเพียงเงินเพียงแค่ 9 บาท